เตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดูนะครับแล้วก็สวัสดีคนไทยหัวใจนักพันทุกท่านด้วยนะครับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยนะก่อนในช่องสล็อตโจ๊กจะแตกอีกเหมือนเดิมนะวันนี้เรามาในเกม มาจองเวสองนะได้ข่าวว่า เกมนี้มันแจกนะครับแม่เนี่ยเออนะครับเห็นหลายๆกระแสหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเฮียเอาสักหน่อยได้ไหมจองเวสองเออได้ข่าวว่าแตกอยู่นะอ่ะเดี๋ยวก็ ลองดูกันแล้วกันนะครับสำหรับมาจองเวสองนะครับวันนี้มา หมุนเท่าเดิมนะทุกคนห้าร้อยแบบไทยนะฮะเออไป ล้างซวยไปก่อนนะครับหนึ่งบาทที่สิบหมุน อ่า โอ้โหถ้าจะจริงว่ะเฮ้ยดอกแรกก็มาเลยเหรอวะโอ้โหล้างหน้ากระดานโอ้โหกูไม่น่าเบ็ดบาทเดียวเลยโอ้ทุกที่เลยครับแม่ โอ้โหนี่บาทเดียวได้แปดสิบได้ร้อยสิบเจ็ดบาทนี่แม่งไม่ธรรมดานะทุกคน เออมันยังไงมันยังไงอยู่นะ เอ้ยพี่เกมเข้าเปล่าไอ้ทิศ บะเอ้ยว่าจะมาให้แล้วก็ดีใจหมดเลย โอ้ว่าจะเบ็ดล้างซวยที่ไหนได้ครับโชคมันช่วยครับ ขยับซะหน่อยแล้วครับนะทุนห้าร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ห้าบาทเลยแล้วกันนะครับเดินเพลินๆเลยนะ แต่ว่าแตกแบบนี้นี่ผมน่าจะไม่ไปห้าบาทมีหกบาทปะวะเอามีนี่ว่าเอาจัดไปเดี๋ยวรออะไรครับ ครับขออนุญาต เปิดเทอร์โบก่อนนะสิบเปิดแรกครับ โบบะเออโบบะเออโอ้โหเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็เรียกว่ามากันดวงทุกคน เออใครที่ไม่เคยได้เกมนี้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับนะเรามันคนไทยหัวใจนักสู้อยู่แล้วครับ เออเติมจนหลอนยอดถอนไม่มีโอ้โห เออนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยได้ช่วงเวลานะครับก็ต้อง บอกว่าอาจจะพลาดนะเออเพราะว่า อาจจะเติมจนหลอนยอดถอนไม่มีเนี่ยแต่ว่าถ้าได้ช่วงเวลาไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับแตกสนั่นลั่นซอยแบบนี้ทุกคนโอ้โห บ้าบอคอแตก โอ้บ้าบอคอหอยพ่อจริงครับโอ้มาครับ แตกมาที่แปดร้อยครับนี่ขยับมาที่หกบาททุกคนเดี๋ยวเราเปิดหมดสิบเปิดนี้ครับเดี๋ยวเดินเบ็ดต่อครับ อือ แตกดีเหลือเกินพ่อโอ้โหหล่นไม่พักเลยครับ โอ้โหบัฟโบะ ตายครับพันห้าก็เราไปที่ สิบบาทก็แล้วกันนะ เช็คไลน์ก่อนนะครับ เอ้าฟรีเกมเข้าเฉยเฮ้ย โอ้ นี่มันรู้อีกแล้วครับใครมันจะไปรู้วะรู้ป่านนี้ก็รวยไปแล้วครับ ดอกนี้สวยเอามา อือ ไม่ต่อว่ะแต่ว่าก็ยังได้นะเออสี่ร้อยเจ็ดสิบสามครับ ก่อนมาอีกแล้ว เหมือนก่อนมาอีกแล้ว ไปเออ โดนปะ อ่ะเบาๆพอครับ อือ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ น่าจะได้แค่นี้ว่ะ สิบบาทได้ห้าร้อยหกร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะอย่าไปคิดมากครับเงินฟรีครับแม่ หมายก็ เออต้องอย่างนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นวายสวยหน่อยน้องเอ้ยโอ้ เล่นพี่อีกแล้ว เออเปลี่ยนวายยังไง เออสวยงาม มาไหม อืมสามไม่มาช่องแรกทุกคนโอ้โห ได้ครับ โอ้ได้มาหกร้อยนะเบสสิบบาทโอเค ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เออต้องอย่างนี้เลยอาทิตย์ สิบบาทก็ดีแต่ห้าแล้วนะโอ้โหไปยาวปึ๊บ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  ไอเดี๋ยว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 มึงก็ลูดไปเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนโอ้โห มันท้าทายว่ะ สามสิบแม่มเลยครับโอ้โหปกตินี่ผมไม่ค่อยเดินหนักนะเอาวันนี้ก็ขอสักหน่อยครับ บับบับ บับ บับโอ้โหโอ้โห มึงสะสมอะไรให้กูไหมเนี่ยโอ้โหยังไง สิบหกแล้ว ยังไงไม่โอ้โหลูดคืนดิ ลักษณะนี้ก็ลูดคืนดิเอา free game เข้าสวยงาม free game เข้าสวยงาม เออเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันว่ายังไง แหมขยับมาแต่ผมขยับทีไรแล้วมันจะเหมือนจะล้างประวัติตลอดนะ เออเห็นหลายๆคนบ่นนะ ไม่เห็นจะเข้าฟรีกงฟรีเกมเลยทำไมมึงเข้าบ่อยจังครับโอ้โหแล้วแต่ช่วงเวลาครับบอกแล้วครับ ค่ายเกมเขาจะปล่อยตอนไหนครับนะเรามีเวลาให้ท่านนะครับ อยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเลยนะครับหรือว่าขอเข้ากลุ่มมาก็ได้นะในกลุ่มมีช่วงเวลา วี ไอ พี แจกโอ้โห มังกรหลังหายครับดอกนี้โอ้หลังนี่เว้าเข้าไปเลยครับโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่ครับพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกทุกคนเพิ่งจะหมุนไปสามทีครับรอบไปพันกว่าแล้วสวยงาม เออไปอีก มาอีกแล้วมังกร มังกรจ๋าจะมาแล้วจ้าเออสวยงามวายสองตัวอ่ะเรียบร้อยไปทีไม่กึบ โอ้โห มันไม่แตกไม่แตกวะ เออผมก็รออยู่ แหมมันไม่ค่อยเข้าให้เลยนะ ไปอีกอือหือสวย ป๋าเต็มหน้าแบบนี้ก็พะโล้ยายนงต้องมาแล้วครับโอ้โหบอกแล้วพะโล้ยายนงต้องมาต่อวายสามตัวเรียบร้อยสองพันเจ็ดไปแล้วไหลไปอีกดอกนึงอือหือ ไม่รักยังไงไหวครับ โอ้โหดูดิไม่รักยังไงไหวมาอืม ห้าพันสองทุกคนไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับดูเอาครับโอ้โหยังไง บอกแล้วเน้นๆน้ำน้ำครับ เนื้อเนื้อครับน้ำน้ำไม่ต้องครับมาครับ มาอีกสองเปิดสุดท้าย แถมอยู่ เปิดสุดท้ายยังไงเฮ้ยปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโบบะโบบะเลยว่ะ โอเค เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ถือว่า รับเละโอ้โหรอไป แปดพัน แล้วตอนนี้ครับ โอ้โห ยังไงก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเนี่ยมันแตกไม่พักเลยครับ โอ้โหดูดิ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 หวูเว่ยหว่าเว่ยเหอเว่ยอะไรก็ไม่รู้ครับพูดอะไรก็ไม่รู้ครับแม่แม่งไม่ใช่คนไทยครับไม่พูดภาษาไทยเลย โอ้ ไปครับยาวๆ โอ้ซิกทีไหม ผมมีทุนแล้วผมอยากจะห้าวซะหน่อยดีกว่า โอ้พันหนึ่งอ่ะมันก็เยอะไปพันหนึ่งอ่ะเออเงินห้าร้อยนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วสมัยนี้ครับเอาไปร้อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เออเคยไปเล่นที่ฝั่งเพื่อนบ้านมาอยู่นะ สิบทีพอ พันหนึ่ง ปึ๊บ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  โอ้ยเวล โอ้ไม่น่ากดเลยแม่งคุณหลอกดาวอีกแล้วสิบทีไม่มีอะไรเลยโอ้ยจากเก้าพันเหลือแปดพัน โอ้ย อีกสัก อีกสักสิบทีแล้วกันนะอ่ะ เออมันจะไม่มาจริงเหรอวะ เออมาขอทุนถอนเออมาถอนทุนคืนหน่อยเถอะเอ้ย เต็มหน้ากระดานแบบนี้โอ้โห ไอ้ช่วงเวลามันดีจริงๆนะทุกคนนะ ดอกเดียวสามพันแล้ว เออได้ค่างวดมอเตอร์ไซค์แล้วเว้ยไปครับยาวๆ ไปหมุนยังไง หลังเว่ยไม่เฉยแล้วเบอร์หมุนอะไรก็ไม่รู้หกร้อยมาดิเออแตกดีจริงหืม บ้า สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้าครับแหม ของเดิมเป็นหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยโดน ไปน่าจะพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับนี่ก็ล่อไปประมาณ โอ้โหหมื่นสามแล้วครับ แต่ผมย่ามใจเหลือเกินนะผมว่า ผมว่าเวลามันยังไม่หมดนะเอาอีกสักนิดก็แล้วกันนะครับไหนๆก็หมื่นสามแล้วขอสักห้าร้อยแล้วกันนะครับ เออ ห้าร้อยสิบทีเท่าไหร่ห้าพัน ไม่เคยเล่นเยอะขนาดนี้เลยครับ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยลูดไม่พักเลย เอาซะใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ โอ้โห ขอกดมืออีกสักสามทีได้ไหม โอ้โหเอาเทอร์โบออกด้วย ดึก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  อืม ดึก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 อืมแม่งเล่นอีกแล้วมันเล่นผมอีกแล้วทุกคน โอ้โหไป ดึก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 เออมาคืนหน่อย เออมาคืนหน่อยโอ้โหดอกนี้สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหมาอีกสองพันเจ็ดเป็นห้าพันห้ามาอีกเปล่าโอ้โห มาขนาดนี้ยังไง จะเลิกอยู่แล้วเมื่อกี้แต่ว่าเหมือนยัง มันต้องอย่างนี้ โอ้ดอกเดียวฟื้นเลยครับโอ้โหดอกเดียวฟื้นเลย โอ้ดอกเดียวครึ่งแสนทุกคน โอ้ไปตามกันได้นะมาจองสองนะย้ำว่ามาจองสองครับ โอ้มันเหมือนจะรูดนะเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่รูดครับ โอ้ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยทุกคน ก็ขอตัวไปถอนก่อนดีกว่าก็ไม่ไหวแล้วก็นี่ก็ถือว่าเยอะจัดแล้วครับอ่ะ เอออ่ะนะก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ยังไงก็ฝากรบกวนกดกันคนละนิดคนละหน่อยด้วยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาให้ดูนะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับจะเป็นเกมไหนเป็นแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวว่า สวัสดีครับ